เนี่ยแหละ
ตัวงั้นหรือ
เนี่ยแหละที่กูต้องการ
ฟันดาบ
เฮ้ยพวกมึงสองตัวมากับกูเลยมา
เจอฟันดาบ
กูให้หมดเลย
โคตรดีเฮ้ยลูก ปากโคตรดี
กู กูให้หมดเลยเหี้ย
กูอยู่ในใจคิดถึงมาอะไรสัตว์
ใจเหี้ยอะไรโฟน
นี่ไง
โฟน
มา
โฟน
เดี๋ยว
เอื้อแตก เอื้อเหี้ยเฟียวแตก
เอื้อแตก
ผู้ชนะต้องมีแค่คนเดียว กูเชียร์ผู้หญิงผมขาวเว้ย
วันเชา
มาดิ
วันเชาแตนวันเชาฟอง
กูเชียร์ผู้หญิงผมขาว ไอ้ เชดโดทำไมกูซื้อหวยไม่ถูกแบบนี้มั้งวะ โอลีวันแพดมีทางเดียวเท่านั้นโอเค
แค่พุ่ง
อันนี้ไม่เคยเล่น
ดูแสงแสงดูแสงแสงมันเดินยังไงเดินตามแสง คล้ายๆเกมห้องกระจกอะเกมกระโดดข้ามกระจกอะ
อืม ไหนแสงวะไม่เห็นเลย
เนี่ย
ไม่รู้ตามฟิลแล้วกันถ้ามึงถ้ามึงพากูตายกูทน
ไหนแสงวะฟิลไม่เห็นเลย
จำจำได้แค่นี้แหละ จำได้แค่นี้แหละ
ฟิลไหนแสงอะ
เอ้ ยเนี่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 ย
ไอ้
โมไปแล้วไปฉายแสงแล้วโป
คนแรกที่คนแรกถึงนะเว้ยฟิลคนแรกที่ถึงนะเว้ย
เฮ้ยอ้าวเหี้ย
ไอ้ฟิลล่วง
พื้นที่มรณะคืออะไร
ไอ้เหี้ยเกมเฮียดี
เลื่อนมรณะ
กูเลยอยากชอบเลย
อ๋อไอ้เหี้ยมีคนบังคับเว้ย มีคนบังคับกูไม่อยากเป็นคนบังคับไอ้เหี้ย
มันหนุกไอ้เหี้ยคนบังคับ
กูก็ไม่อยากไป
แม่งแม่งเลื่อนช้าชิบหาย
ใครเป็นวะ กูไม่เป็น
เออเยี่ยมชิกู
ไม่ยังไงอ่ะ
หลบหลบไอ้ลาวา ไอ้คนบัง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ที่แม่งบ่นใช่ปะ
อ๋อนี่จะพุ่งมาเนี่ย
ไม่ใช่คนละคน
ไปมาแล้วมาแล้ว
แต่
อ๋อ
ไปดู
หลบอย่างนี้นี่เอง
ใครหล่นวะ กระจอก
ไม่แดกหรอกไม่ได้แดกหรอกมันได้แดก ไม่ได้แดกไม่ได้แดก
อะไรอะครับ แม่ โอ้โห
จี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 กระโปงกระโปงโอดอ ง่ายเกิน
<laughs> เกือบเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครหลับใครหลับนะ
โอ้ยโอ้ยมีกลับมีกลับมีกลับเอ้ยมีกลับเอ้ยมีกลับ
เออ
คากินิจะซื้อ
สิบวิสิบวิสิบวิ
ยังมีการหลอกกลับเว้ยมีการหลอกกลับเว้ย
สิบวิสิบวิ
เอ้ย เอ้ยเอ้ย <laughs> ตายหมดเลย <laughs> กูรอด
พ่อมึงเถอะไอ้เหี้ยหนึ่งวิ
กูรอด
ไอ้
กลัวส้นตีน
ตายหมดเลย
เหี้ย
นี่
ไอ้ฟิวโดนพร้อมกูเลยไอ้เหี้ยสไตล์หมู่
อันนี้
เกมเป่าลมว่ะ โดนเป่าแล้วปิว
มาให้หมดเลยสองคนมึงอ่ะ
มา first person
เออ
มันเล่นยังไงวะเนี่ย
เป่าเป่าแล้วปิวเว้ยเป่าแต่ใครก็ได้มันก็ปิว
ไอ้เหี้ย ไอ้โฟนมึงต้องอยู่ กูอยู่ตรงกลางเฮ้ยตรงกลางก็ไม่รอดนี่หว่า เออโดนกู เออระวัง ไอ้เหี้ยแม่งลอย ตกน้ำเลยสัตว์ไอ้เหี้ยกูลอยอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยไม่มีโอกาสได้ยิงเลยไอ้เหี้ย
เหี้ย ไงไปเลยเอ้
พายิงตบมือยิงตบมือ
ย
ยิงเกือบเกือบ
ไปแล้วเหี้ยมันอยู่แล้ว
ยิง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 
หลอด
ยิง The Crusher ไอ้เหี้ย
อ้าวกูโดน เตรียมเตรียมลงรู
เออ
เหี้ยแล้วลุมหลุมอยู่ไหนอ่ะ
ไม่บอกหรอก
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเสียงไก่
หลุมหลุมมันจะมีอยู่ในสีเขียวเว้ย ลองเดินหาสีเขียวดู
ไปตายได้โง่มาก
เกมที่ง่ายที่สุดละ
ถ้าเกิดมันจะไตหมู่อ่ะไอ้เหี้ย
เอ้ยถึงคนแรกเว้ย
ยันแม่ทีมกูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรไอ้
ดาวฮิวโล
ในเกมเหี้ยเหรอ
เล่น เล่นไงวะเนี่ย ไม่เคยเล่นอ่ะโอเคกูรู้ละ
มันไม่มาขนาดเนี้ย
<laughs> กูรู้ละ
ไอ้หนูแฮมสเตอร์ตัวนั้นไงก็จะกลับมาอีกแล้ว
วิ่งลงเหรอ
ไอ้เหี้ยโฟนอยู่ใกล้ๆกู
อาโปว่าไง
ไปเลยโฟน โก้
โอ้ไอ้เหี้ยติด
สวัสดีโฟนอยู่กูตามหลังมึง
เกมไม่ใช่ยี่สิบวิไอ้สัส
เฮ้ยขอบคุณมากครับโอ้ยเหี้ยไอ้แมงชนกู
อ้ายไม่ไม่ไม่ไอ้เหี้ยฟิว หน้าหี
ว้าว ทำดีมาก
เออเข้าช้าละไอ้ง่ายวะ
กูเข้าคนสุดท้ายไอ้เหี้ยกูเข้าคนสุดท้ายเลย
แค่แชร์ระบาด
เป็นเกมซอมบี้ไอ้สัสเกมซอมบี้
อ๋อแบบ หาที่ซ่อน ใช่ปะหาที่ซ่อนใช่ปะ
มึงน่าจะติดเชื้อไปเออมันต้องหนีอ่ะไอ้ตัวซอมบี้อ่ะ
โอเคใครมันจะสุ่มผู้เล่นสักคนหนึ่งดังนั้นแล้วคนที่จะเป็นซอมบี้ต้องไล่ตบไปหมด
เออ
เอากูขึ้น
อ้าวไอ้เหี้ยมีคนโดดลงน้ำตายห่าเลย
นั่นแหละ ใครเป็นซอมบี้
โอเค
นั่นไง
ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยโฟน
นี่พวกเป็นซอมบี้เหรอ
เออ
อ้าว
ไอ้เหี้ยโฟนไอ้เหี้ยโฟนเดินไอ้เหี้ยโฟนปีนบันไดมาระวัง
ไอ้เหี้ยมันมันวิ่งยังไงอะ
นี่แม่งคนกาก
มันก็เดินได้เรื่อยๆมันไม่มีวิ่ง
เออชนมาชนมันก็เป็นเลยมั้ง
เออชนเลย
ได้หนึ่งเอาแล้ว
ชนเออชนมัน
ได้หนึ่ง
แล้วมันไม่ตายอะ
ก็เป็นเลย
เอ้ากูเป็นซอมบี้เหรอ
เอา เอา
มึงโดนมันชนตอนไหน
เออดิ
อ๋ออ๋อแค่เดินชน
กูยังงงอยู่เลยเนี่ย
แค่เดินชนก็ได้ใช่ไหม อันนี้ไงเพื่อน
สวัสดีโฟน
จะได้ฟิวแล้ว
กูเป็นซอมบี้ด้วยคนละ
ไหนแล้ววะ
กูเจอไอ้ฟิว
หมดยังอ่ะ มันหยดหมดยังอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยเลยสิบวิแล้วแล้ว
มันอยู่ไหนกันเนี่ย
ทางนี้ทางนี้ กูไล่ตามอยู่
ไม่ทันแล้ว
นั่นแหละ
ว้าไม่ได้แดกกูลอยควายไม่ได้แดกกู
ไอ้เหี้ยไม่อยู่ไม่อยู่ข้างล่างก็เหี้ยเลย
ไม่ได้แดก
อย่างน้อยก็เอาโปรไม่ได้ก็ดีใจแล้ว
เหี้ย battle วะไอ้เหี้ยของโปรดกูมา
Battle Royale ไม่ใช่ Battle Gear
มาดูไอ้เหี้ยกู กูกูกูอยากได้ปืนนะไม่ไม่เอาไม่เอาดาบเลยไหมไอ้เหี้ยอยากได้ปืนขอปืนขอปืน
อ๋อกูไม่มีอาวุธเฮียอะไรเลย what the
ดาบ
อ๋อมัน drop มัน drop ใช่ไหมมัน drop ใช่ไหม
อ๋อ
มันจะ drop ไหม
ตาย กูได้ดาบไฟโว้ย
ไม่มีเฮียอะไรเลย
ขอปืนขอปืนขอปืน เฮ้ย
เฮ้ย นี่
อ้าวกูได้ปืนแล้วไอ้สัตว์
อุ้ย
นี่ไงไอ้สัตว์อื้อ
เฮ้ย
เฮ้ยกูแตก
อื้อ อื้อ ยิงไม่ออกวะอ๋อ
ไอ้เฮียนี่
อ๋อ
เออ
ยิงโดนกระสุน
<laughs> ไอ้เหี้ยโฟน
นี่ไง
เอ้ยอีอี
ปาโปตายยังอ่ะ
ตายแล้วไอ้เหี้ย
นี่ไง
ยุบลองหนไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยโฟนแตก
อ๋ออะไรวะ ไม่คน หน้ายิ้ม
เอ้ยได้ดาบเฮียอะไรเนี่ย
ดับไปแล้ววะ
เหี้ยไม่มีคนแทงหลังกูคนเหี้ย
เฮ้ยดาบดาบข้างคาวก็เหี้ยเลย
อ้าวชนะชนะว่ะ
บอลลูนพาราตูน
ไม่ต้องพูดหรอกไอ้เหี้ยจะโดนยิงจะโดนกูยิงตายไม่ต้องพูด
ไอ้กูจะไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตาย
ไอ้ฟิลไม่ตาย
ก็นัดเดียวก็คือหลอดไงก็มึงยิงกูไม่โดนกูโดนแทงหลังตา
อา
ครึ่งห่ลอดครึ่งหลอดอะไรหลอดเดียวไอ้สัตว์ไอ้เกมเฮียแหละ
เกม เกม อ๋อเขาบอกให้ยิงให้ถูกสีเหรอ
กูยิงสีไหน
กู ก็กูอยู่จริงอ๋อ
ได้หนึ่ง
ไอ้เกมนี่
โอ้ยยังไม่ทันโอ้
ก็มันยิงเร็วจังวะ
ไอ้เหี้ยไม่โดน
เฮ้ยเร็วเกิน
อ้าวฮ่าฮ่า ไอ้เชี่ย
เออ
โอ้ยยังไม่ทัน
ไอ้เชี่ยทันนี่
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เชี่ยไอ้สองเชี่ยนี่มึงเร็วจังวะ
โอ้ไม่ทัน <laughs> กูได้อันเดียวเองเหี้ยแม่ง
ดูแลเดียวไอ้เหี้ยอ๋อมันดูอ๋อไปดิ
กา
โอ้ไม่ทันไอ้เหี้ยแม่ง โอ้ยไอ้เหี้ยโคตรเร็ว
เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่แม่งเร็วจังวะ
เออแม่งเร็วโคตรเลย เออคราคแคลมเบอร์อะไรไงวะ
กินผ่าวะ
เออเห็นผา โอ้โห ต้องใช้ปุ่มโอ้โห W ลง W ซ้าย D ขึ้น A
ปึ๊บ
W
ปึ๊บ
W
ปึ๊บ
ลง A
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ขึ้น
ปึ๊บ
S โอ้โอ้กูกูจะเน่าตายแล้วไอ้เหี้ยกูกูมึน เมื่อจะถึงวะ กูมึน
ไอ้เชี่ยทำไมกดปุ่มมันมันกดไม่ค่อยติดเลยวะไม่เข้าใจ
<laughs>
กูกดไม่ติดเลย
เอ้ย เอ้ยไอ้เหี้ยตัดสติก่อนโป
เฮียผิดเฮ้ยเฮียผิด
เฮีย ปุ่มไม่ติด
ถึง
โอ้ย
ถึง เย่กูถึงละ
เฮียถึงถึงแล้ว
กดไม่ติดวะ
動けんなら無駄
ปุ่มแม่ง
ไอ้เหี้ย
無駄無駄ばかり言ってらんないよな。ジョー太郎ならこのままいけばスタンドで時止められるのかな。その頃にはきっとこのディオ。